สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาดักหนูคือเก่าแล้วครับ เป็นหมายป่าหญ้าครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกให้งัวครับ ครับ เบิ่งห้อย ไปเอามาเป็นเหยื่อปูครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อปูคลุกฮำครับ นี่ครับ แล้วก็เอามันมานำครับ นี่ครับ ก็จะใส่นำนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ใส่เป็นเหยื่อปูครับ นี่ครับ ทางก็ย่างดีด้วยครับ ครับ แล่นลงมาทางพุ่นครับ นี่ครับ ถ้ามันขวดใหม่ๆ เด้อครับ เปียกๆ เลยครับ นี่ครับ อันนี้ใส่เป็นเหยื่อมันครับ ฮอยทางครับ ฮอยมันขุดครับ นี่ครับ ใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับ เป็นทางนะครับ ทางอย่างดีเลยครับ นี่ครับ เบิ่งฮอยมันขวดครับ เดี๋ยว นี่ครับ มาเบิ่งหมายข้างซ้ายอีกครับ เดี๋ยวฮอยขวดเต็มเลยครับ นี่ครับ ใหม่ๆ เลยครับ เดี๋ยวครับข้างใน นะครับ นี่ครับ ดักนี่ครับ ฮอยขวดมันย่างหลายเลยครับ นี่ครับ ฮอยกัดหญ้าข้างในหมดเลยครับ มุ่นเบิดครับ นี่ครับ นี่ครับ วางกับแหวนครับ นี่ครับ เป็นฮอยกัด อ้อยมีต้นเดียวนี่นะครับ มีเกาะเดียว นี่ครับ เป็นฮอยกัดมุ่นเบิดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ฮอยกัดหญ้านี่ มุ่นเบิดครับ นี่แหละครับ วางไว้นี่ครับ เหยื่อปูครับ นี่ฮอยกัดหญ้านี่มุ่นเบิดครับ นี่ครับ เบิ่งขวยมันครับ ฮอยกัดหญ้านี่ใหม่ๆ เด้อครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ หมายก็คือเป็นหนูคั่วนี่แหละครับ นี่บ่แม่นหนูใหญ่ดอกครับนี่ เดี๋ยว เต็มครับ มาใส่ป่าอ้อยครับนี่ โอ้ เบิ่งฮอยครับ ขี้มันครับ ฮอยกัดอ้อยมุ่นเบิดเลยครับพี่ นี่ครับ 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 วางไว้นี่เลยครับ แล้วก็มันจะเป็นนั่น นี่ครับ มันมีแต่ของมันเลย ทางอย่างดีเลยครับ นี่ครับ เป็นแขนครับ นี่ครับ เบิ่งฮอยกัดอ้อยครับ วางอยู่นี่ครับ นี่ครับ ฮอยกัดอ้อย นี่ฮอยมันกัดครับ มุ่นไปเบิดเลยครับ นี่ ใส่เสร็จแล้วครับ 15 อันครับ ก็ใส่เป็นหมายป่าหญ้าครับ ก็หมายสระนี่แหละครับ สระหม่องกอไผ่นี่แหละครับ แล้วก็ป่าอ้อยครับ นี่เป็นสามหม่องครับ ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อครับ ว่าสิหมานบ่ครับ กับมื้อนี้ก็เป็นเหยื่อมันกับปูครับ ผสมกันครับ มาลุ้นตอนเช้าเด้อครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับ นี่มายามหนูแล้วครับ เนี่ยหมายแรกของเฮาอยู่นี่ครับ เป็นจั่งใดเนาะครับ โอ้ นี่ก็บ่ลั่นแล้วครับ ครับ อีกหลัง โอ้ หลังนี้ลั่นแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตัวงามๆ ครับ หนูคั่ว นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ครับ อู้ เรียบร้อยครับ โดนกินครับผม พี่น้อง นี่ครับ อีกอันหนึ่งครับ อู้ กับหายครับ นี่ครับ ลากไปทางคุณ อยู่บ่เนาะ โอ้ย บ่อยู่ซ้ำครับ ถืกได้ผู้นี่ครับนี่ บ่อยู่ครับนี่ เจอถืกคนครับ นี่ครับ เปลี่ยนสองแต้มเลยครับ ใหญ่ขางสานี่แหละครับอีก โอ้ นี่ครับ มันเอาปูเข้าไปกินครับนี่ กับบ่ลันครับ นี่ครับ ขี้ไม่ได้ครับนี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตัวงามๆ อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ยครับ อันนี้เขาไปกินครับ กับบ่ลันกับผมมันเป็นหยังบุเนี่ยครับ มักบ่ลันครับ เหยื่อหายเด้อครับ ห้อยขี้มันนะครับ เห็นว่ามันเอาปูไปกินที่พุ่นนะครับ โอ้ นี่บ่มาเลยครับ หมดเจาะ แบบทางมันกัดหญ้าข้างในเลย โอ้ นี่ก็เอาปูไปกินอีกแล้วครับ กับบ่ลัน เป็นย้อนหยัง เป็นย้อนหยัง หยังบุเนี่ยครับ นี่ได้ไปซ่อมใหม่แล้วครับ นี่ครับ ได้สามแต้มแล้วครับ ได้อีกห้าอันอยู่ในป่าอ้อยครับ กับหมากต้นกล้วยนี่ครับ อันนี้ ไปลุ้นกันครับ ว่าจะได้เพิ่มจักตัวบ่เนาะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวในป่าอ้อยอีกสี่อันครับ ไปลุ้นกันครับ กัดอ้อยนี่มุ่นเบิดเลยครับ นี่เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ กับเฮากับบ่ลันเด้ครับ อันนี้เฮาไปกินครับ กับบ่ลันครับ นี่ครับ อันนี้ไปกินครับ นี่กับบ่ลันครับ นี่นะครับ มันว่างอยู่นี่ครับ อันนี้กับบ่ลันครับ นี่ กัดอ้อยมุ่นเบิดครับ พี่ครับเบิ่ง กัดอ้อยนี่ครับ มุ่นเบิดเลยครับนี่ บ่เข้ากับเลยครับที่อันนี้ มันสิมาแก้มือใหม่อยู่ครับ กัดเมื่อคืนนี่เลยครับ นี่ครับ ขี้นี่ก้อนใหญ่ๆ ครับ นี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้ครับ กับ 15 อันครับ เห็นสามตัวอยู่ครับ กับผมนี่บ่ลั่นหลายอันเติบอยู่ครับ สิได้ไปสมครับ ก็สิมาแก้มือหม่องเก่านี่แหละครับ กัดอ้อยใหม่ๆ ครับ บ่เข้ากลับมาเลยครับ แสดงว่าบ่กินมันครับ เดี๋ยวขี้ไต้มาใส่ครับ นี่ครับ ตัวงามๆ อยู่ครับ นี่ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ